สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทาง YouTube ทุกท่านวันนี้นะคะ ก็มาพบกันอีกครั้งกับ Channel Palmy DIY ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะปามี่ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำที่มัดผมดอกไม้สีม่วงค่ะ ซึ่งทำจากไอ้นี่เลย ค่ะ เป็นเศษผ้านะคะ จะเป็นสีม่วงหรือสีอะไรก็ได้ตามใจชอบค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูถึงวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูในส่วนของอุปกรณ์ในการทำกันเลยนะคะหนึ่งก็จะมีเศษผ้าค่ะ เป็นสีอะไรก็ได้ตามแต่ท่านผู้ชมจะชอบเลยนะคะ แล้วก็จะมีเข็มค่ะ แล้วก็จะมีด้าย ซึ่งด้ายเนี่ยควรจะเลือกเป็นสีเดียวกับเศษผ้าที่ท่านผู้ชมเลือกมานะคะ แล้วก็จะมียางรัดผมค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูในส่วนของขั้นตอนในการทำเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะคลี่ผ้าออก แล้วก็มาจะมาตัดกันค่ะ สะบัดปึ้งอย่างนี้เลย แล้วก็จะมาตัด ค่ะ ก็จะตัดเอาประมาณนี้นะคะ ออกมาได้ชิ้นประมาณนี้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาทำการสนด้ายให้เข้ากับเข็มกันค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะนำผ้าที่เราตัดไว้เมื่อกี้ นำมาพับครึ่งค่ะ แล้วต่อมาเราก็จะทำการเย็บกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เอาเข็มที่เตรียมไว้เนี่ย เข็มกับด้ายที่เตรียมไว้มาเย็บ อย่างนี้ แล้วนี่ก็คือสิ่งที่เย็บไว้นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะทำการรูดแบบนี้นะคะ เนี่ยจับตรงนี้แล้วก็รูด ปื๊ด อย่างนี้เลย ค่อยๆรูดนะคะ กลัวด้ายมันจะขาด แล้วเราก็จะค่อยๆม้วนพันเข้าหากันอย่างนี้ พอเริ่มเห็นเป็นดอกกุหลาบยังคะ ดอกกุหลาบแสนสวยน่ารักอย่างนี้ ค่ะ ต่อต่อมานะคะ เราก็จะเย็บ เย็บในส่วนต่อไปค่ะ ที่ยัง ยังทำไม่เสร็จ ก็จัดเป็นรูปดอกไม้อย่างนี้นะคะ จัดรูปเป็นดอกไม้อย่างนี้ได้แล้ว ไปนะคะ เนี่ยเราเมื่อเราได้ดอกกุหลาบสวยๆอย่างนี้แล้ว เราก็จะพลิกหันกลับมาอย่างนี้ ก็จะจะเย็บตรงตูดมัน ตูดดอกไม้ ต่อมานะคะ เมื่อเราเย็บตรงฐานมันเรียบร้อยแล้ว เราก็หันกลับมาที่หน้าดอกไม้ คือทีนี้เราจะเก็บงานให้มันเรียบร้อยค่ะ อันนี้มันยังไม่ค่อยเรียบร้อยเลยเนาะ ก็จะทำการเก็บงานตรงนี้ จะม้วนให้มันเป็นดอกไม้สวยๆอ่ะ ก็เอาเข็มแทงทะลุขึ้นมาข้างบน ต้องระวังมือหน่อย เอาทะลุขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ ถ้าเด็กๆที่ดูอยู่แล้วอยากทำตามเนี่ยก็ควรจะมีผู้ปกครองดูอยู่ใกล้ชิดนะคะ แล้วก็เก็บงานอย่างนี้ แทงทะลุลงไป ต่อมานะคะ เก็บงานตรงนี้กันอีก ก็คือตรงนี้เหมือนมันออกมาชี้โดเด่ไม่สวย ก็จะจะเก็บโดยการเย็บ ตรงนี้นะคะ เป็นดอกกุหลาบสีม่วงแสนสวยแบบนี้แล้วนะคะ แต่ขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราก็จะเอามาเย็บติดกับยางรัดผมค่ะ ค่ะ ก็เริ่มเลยนะคะ เราก็จะมัดปม นี้เมื่อเราได้ดอกกุหลาบแสนสวยมาแล้วนะคะ ก็พักไว้ก่อน ทีนี้เราก็จะมาตัดผ้า ตัดผ้าตรงนี้นะคะ เป็นเป็นเศษเล็กๆน้อยๆอย่างนี้อ่ะแล้วเราก็จะมาเย็บ ติดกับยางรัดผมค่ะ เนาะคือนี้ก็จะพับครึ่งก่อนนะคะ แล้วก็หันหน้านี้เข้า ก็เย็บติดกัน อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะมา เย็บติดให้เข้ากัน พับครึ่งอย่างนี้ ก็เย็บติดกับยางรัดผม ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับดอกไม้สำหรับดอกไม้ไว้มัดผมค่ะ นี่นะคะ สวยสวยไหมคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับที่มัดผมรูปดอกไม้สีม่วงอย่างนี้นะคะ ก็ลองมามัดผมให้ดูเป็นไงคะน่ารักไหมคะ ก็ดูเหมาะสมเนาะค่ะ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ Palmy ก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ก็โปรดติดตามชมต่อในคลิปหน้านะคะ ว่า Palmy จะพาท่านผู้ชมมาทำงานประดิษฐ์ประดอยอะไรอีกสำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย